วันนี้ ทางกูบา ควบคุมสถานีวิทยุของเรา วิทยุ เสียงธรรมเพื่อประชาชนวัดป่านาคำน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้จะได้ออกข่าวตอนเช้าทดลอง ตอนเย็นอาจจะมีการ สวดมนต์ สวดมนต์เย็นของพระสงฆ์ เพราะนั้นตอนเช้าวันนี้ก็เลยเป็นการทดสอบทดลองดูว่าสถานีวิทยุ ของเราเนี่ยออกไป ได้มากน้อยแค่ไหนคงจะกระจายใน ท้องถิ่นอำเภอนายูงน้ำโสม แล้วก็สังคมในละแวกนี้แหละ ละแวกสองสามสี่อำเภอ วันนี้กำลัง ขณะนี้หลวงพ่อกำลังพูดเนี่ยก็คือ กำลังออกไป ขณะนี้หลวงพ่อ หลวงพ่อวัดป่านาคำน้อยเนอะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ขอแจ้งข่าว วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหก เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เย็นนี้จะมีการสวดมนต์ที่ศาลาใหญ่ข้างนอก จะมีพระสงฆ์มาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ วันนี้วันเย็นวันวันนี้นะตอนเย็น และก็วันพรุ่งนี้เช้าก็จะมีการตักบาตรทำบุญตักบาตรเหมือน ทุกปีที่ผ่านๆมา เพราะนั้นขอแจ้งข่าว ให้ลูกหลานได้รับรู้รับทราบ ส่วนจะใครจะมาหรือไม่มา ก็ไม่เป็นไร เพียงแต่หลวงพ่อ เปิดประตู กว้าง ไม่ปิดประตูคล้ายๆว่าแจ้งข่าว ให้พี่น้องศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่าได้รับรู้รับทราบ ทำไมเอ๊ะหลวงพ่อของเราเนี่ย เวลาจะใช้การใช้งานกับเรา ก็เรียกเรามาใช้ แต่ว่าเวลา งานบุญงานกุศล หลวงพ่อทำไมปิดเงียบ ไม่แจ้งข่าวให้ลูกให้หลานได้รับรู้รับทราบเลย ลูกหลานบางคนก็อาจจะ ตำหนิหลวงพ่อได้เพราะนั้นหลวงพ่อจึงขอแจ้งข่าวให้กับคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคน แต่มีการจัดงานไม่มีบัตรเชิญ ถ้าว่าผู้ใดถือว่าเป็นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อ ก็เข้ามาร่วมมารวม แสดงน้ำจิตน้ำใจ ในการบุญการกุศลของวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ขอนั้นขอให้ลูกหลานทุกคนเนอะ แล้วก็มีเจ้าภาพมาจากทางทางไกล ที่จะมอบของขวัญให้กับพี่น้องชาวบ้านที่ใส่บาตรตักบาตรหลวงพ่อ พระเณรในวัดของหลวงพ่อทุกวี่ทุกวัน พี่น้องทางไกลเขาคิดว่านะเขามาบอกกับหลวงพ่อว่านะ เขาอยู่ไกลไม่ได้มาตักบาตรไม่ได้มาทำบุญ ไม่ได้มาใส่บาตรของหลวงพ่อแต่พี่น้องลูกหลานชาวบ้าน เป็นผู้ดูแลวัดวาศาสนา เป็นผู้ดูแลพระสงฆ์ใส่บาตรตักบาตรเลี้ยงพระสงฆ์ถวายภัตตาหารพระสงฆ์ พวกเราอยู่ไกล ปีหนึ่งก็น่าจะมีการ ร่วมทำบุญกับพี่น้องลูกหลานเพราะนั้นวันนี้จะมีการ รวบรวมกันศรัทธาญาติโยมทางไกล จากจาตุรทิศรวบรวมจตุปัจจัยเสร็จแล้วก็ได้จะได้มอบของ ของให้กับพี่น้องชาวบ้านหกหมู่บ้าน รวมแล้วเป็นเก้าร้อย เก้าร้อยแปดสิบเอ็ดชุด แต่ทางคณะกรรมการพวกกลุ่มเขาจัดเป็นพันชุดนะ พันชุด เผื่อเผื่อเรือเหลือขาดขาดนะ ของที่จะแจกมีอะไรบ้างมีเจ็ดรายการนะลูกหลาน ข้าวหอมมะลิห้ากิโลห้ากิโลกรัม ข้าวเหนียวห้ากิโลกรัม น้ำตาลทรายหนึ่งขวด น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลกรัม น้ำมันปลาหนึ่งขวดน้ำปลาหนึ่งขวดเสื้อ หนึ่งตัวนะ น้ำมันเหลือง ก็หนึ่งขวด รวมแล้วเจ็ดรายการ วันนี้พวกเมื่อฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อปีที่แล้ว ให้มารับที่วัดนะบางคนก็ พี่น้องประชาชนจักรยานก็ไม่มีกว่าจะเดินมา แล้วก็กว่าจะแบกของกลับไปบ้านก็เป็นเรื่องลำบาก เพราะนั้นปีนี้พวกคณะกรรมการก็เลยให้เตรียมของไปไว้ที่หมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้าน เจ็ดหมู่บ้าน หรือหกหมู่บ้าน ที่จะนำไปแจกนะ ก็บอกกันไว้แล้วล่ะ พอไปถึงก็คงผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านก็คงจะประกาศตามสาย เครื่องขยายเสียงจากนั้นก็ให้ พี่น้องมารับตามคูปอง ที่มีชื่อ ที่มีชื่อไว้แล้วนะ อันนี้ก็ขอแจ้งข่าวให้กับคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานเนิ่นในท้องถิ่นในหมู่บ้านของพวกเรา มารับของปีหนึ่งจะมีครั้งเดียว ที่มารับของที่ระลึก จาก น้ำใจญาติธรรมที่อยู่ทางไกลที่มาร่วม แสดง มุทิตาสักการะในวันเกิดของหลวงพ่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าปีนี้หลวงพ่อก็อายุห้าสิบเก้า เจ็ดสิบเอ็ดปีนะลูกหลานนะ <laughs> พวกน่ะหลวงพ่อพูดหลงหน้าหลงหลังหลวงพ่อจะว่าห้าสิบเอ็ดปีอีกต่างหากคนนะ <coughs> อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะลูกหลานเนะ ปีนี้ปีห้าเก้า ปีหน้าเนี่ย สิบสองห้าเป็นสิบสองห้าหกสิบ สิบสองหกเจ็ดสิบสอง ปีหน้าเนี่ยเป็นปีใหญ่กว่าปีนี้นะอายุเจ็ดสิบสองปีครบหกรอบนะสิบสองหกเจ็ดสิบสอง เพราะนั้นปีหน้าถ้าว่าผู้ใด สุขภาพแข็งแรงกำลังกายกำลังใจแข็งแรง ปีหน้านะลูกหลานนะมาร่วมกันอีก <coughs> ถ้าหลวงพ่อไม่ตายนะ ถ้าตายก็คงจะมาจัดงานศพว่างั้นเถอะ <laughs> อ้าว พระกรรมฐานต้องพูดอย่างนั้นแหละ เพราะเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมชาติเราจะหลีกลี่หนีพ้นไปได้อย่างไงนะ เพราะนั้นขอให้พวกลูกหลานทุกคนนะ แล้วก็อีกหลวงพ่อก็ขอย้ำเตือนผู้ที่มาตั้งโรงทาน ที่มาตั้งโรงทานก็ขอให้บุญมากๆลูกหลานมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแทนหลวงพ่อนะ ผู้ที่เข้ามาทั้งหมดก็คือญาติของหลวงพ่อทั้งหมดนะ ลูกหลานของหลวงพ่อเพราะนั้นพวกเรา ที่มาในงานเนี่ยก็ช่วยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานของหลวงพ่อด้วย มีอะไรก็เลี้ยงดูกัน อาหาร <coughs> ผู้ใดมาก็มีปากมีท้องมาด้วย เพราะนั้นพวกเรามาเอาบุญในจุดนี้อีกจุดหนึ่ง ผู้ที่ทำบุญทำทานเกิดมาพบใดชาติใดจะเป็นผู้ไม่อดไม่อยากนะลูกหลานนะ เปิดไปณสถานที่ใดมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเพราะเหตุไรเพราะอานิสงส์ทาน พระพุทธเจ้าท่านเสวยพระชาติ ในพระไตรปิฎกนะโอ้ถ้าหากว่าชาติใดที่ได้เป็นเศรษฐี ที่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ท่านจะตั้งโรงทานไว้ในสี่ประตูสี่ประตูเมือง สมัยก่อน เขาจะมีประตูกำแพงล้อมรอบเมืองของเขาเพื่อรักษาความปลอดภัยของประเทศนะ เขาจะมีประตูตูเมืองนั้น พระเจ้าแผ่นดินเขาจะ หรือเศรษฐีนะท่านจะตั้งโรงทานไว้สี่ประตูเมือง เวลาแขกคนมาคนทุกข์คนจนมาหิวอาหงหิวอาหารเดินทาง ก็จะได้เลี้ยงเขา เลี้ยงคนเดินทาง แล้วก็อยู่ในกลางเมืองอีก หนึ่ง หนึ่งโรงทาน แล้วก็อยู่ที่หน้า <coughs> อยู่ที่หน้าประตูบ้านของตนเองอีกหนึ่งโรงทาน อันนี้คือเป็นแนวแถว ริยประเพณีเรียกว่า ประเพณีของผู้ จะสั่งสมบุญกุศลไปสู่ปรโลก ภายภาคหน้าหรือว่าเป็นผู้สั่งสมบุญกุศลเพื่อหวังมรรคผลนิพพาน นี่แหละลูกหลานผู้ใดก็ตามนะ มาสร้างโรงทานตั้งโรงทานเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเป็นแนวแถวของ ริยประเพณีเป็นแนวแถวของพุทธะนะในการเสียสละ เพราะฉะนั้นขอให้ลูกหลานทั้งหลายมาช่วยกันทำแต่ถึงยังไงก็จะให้หนักใจนะ ไม่ใช่ว่าการทำทานแล้วก็ มีอะไรก็ทุ่มเทลงไปพอเสร็จงานบุญแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันอันนั้นก็ไม่ถูกอีกเหมือนกัน หรือว่าเมื่อทำไปแล้วทำให้จิตใจของผู้กระทำนะ ไม่สบายใจอันนั้นก็ไม่ดีอีกเหมือนกัน เพราะนั้นการที่จะทำคล้ายๆว่าให้ดูกำลังกำลังของตนเอง เมื่อทำลงไปแล้วทำเสร็จแล้วสบายใจ มีความสุขใจในการ ทำทานนั่นแหละเป็นบุญเป็นกุศล ทีนี้ กลับไปถึงบ้านถึงเรือนก็เถอะที่ไหน บุญกุศลเหล่านี้แหละจะเกื้อกูลหนุนพวกเรา ทำมาค้าขายอันไหนก็ไม่น่าจะเกิดก็เกิดไม่น่าจะมีก็มีไม่น่าจะรวยก็รวยใช่ไหม เพราะอะไรเพราะว่าอานิสงส์ทาน อานิสงส์ทำบุญทำทานของพวกเราเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านเนอะ ที่มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้แล้วก็เย็นวันนี้ละ จะมีการ เจริญพระพุทธมนต์ก็พร้อมกันก็ผู้ที่จะมารักษาศีล ห้าหรือรักษาศีลอุโบสถ ก็ให้ มาพร้อมกันรักษาศีลได้ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็มีการเตรียมตัวตักบาตร ทำบุญเหมือนทุกปีที่ผ่านมา แต่ปีนี้ก็คงจะมีของ แจกให้ลูกให้หลานก็คือธรรมเทศนาหรือว่า mp สาม มีของอะไรบ้างแต่หลวงพ่อก็ยังไม่ชัดเจนนะ แต่ถึงยังไง mp สาม มีเตรียมไว้แล้วนะ แต่หลวงพ่อก็คิดว่าไม่มีอะไรที่จะดียิ่งไปกว่าให้ธรรมะ กับลูกกับหลาน คือให้อาหารการบริโภคก็ดีเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าพอมันหิว พอมันหิวก็ต้องมีอยู่มีกิน แต่เมื่อมีอยู่มีกินแล้วก่อน ควรจะมีธรรมะ เข้าสู่จิตใจอีกต่างหาก วิธีการวางตัวยังไงวิธีการหาเงินยังไงวิธีการประพฤติปฏิบัติตนอย่างไร อันนี้พวกเราก็จะต้องศึกษาเลยเพราะว่า เรา เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสรุปแล้วก็คือ กินอิ่มท้องแล้วก็ให้เป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดี ถ้าเราเป็นคนดีนั้นไปอยู่ณสถานที่ใดร่มเย็นเป็นสุขไปหมดนั่นแหละ ถ้าเราเป็นคนเลวคิดเลวทำเลวพูดเลวนะ เอออันนั้นแหละหาความสุขไม่ได้นะลูกหลานนะเอาวันนี้หลวงพ่อจะไม่พูดอะไรมากนะมีแต่พูดแจ้งข่าว การแจกของ ให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน และก็พร้อมกันก็ พวกเราทั้งหลายที่ไม่ได้มาได้มาหรือไม่ได้มา ในวันเกิดในวัน นี้หรือวันพรุ่งนี้นะ ก็ขอให้พวกเราเป็นคนดีอย่างที่หลวงพ่อได้พูดเมื่อวานเนี่ยนะ ถ้าว่าผู้ใดไม่ได้มา ไม่ได้มาวัดหลวงพ่อไม่ได้มาทำบุญ วันเกิดหลวงพ่อแต่ข้าพเจ้า ลำลึกถึงข้าพเจ้าจะเป็นคนดีข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้า มีคนแสดงความจำนงมาแล้วเมื่อวานนะหลวงพ่อให้พวกผม ติดประชุมอย่างหนักเลยผมไปวัดไม่ได้แต่ผมก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อว่าถ้าหากว่าผู้ใดไม่มา ให้รักษาศีลห้าแทนผมจะรักษาศีลห้าครับ ทั้ง แม่บ้านพ้นผมด้วยทั้งผมด้วยผมจะรักษาศีลห้า หลวงพ่อเพียงได้ยินเพียงแค่นี้หลวงพ่อก็โอ้ดีอุ่นใจ เเพราะว่าลำลึกถึงคุณงามความดีแต่ถึงผู้ใด หลวงพ่อก็บอกว่าถึงผู้ใด มาอยู่ใกล้หลวงพ่อก็เถอะ มาเป็นขโมยโพยโจรมาลังแกเบียดเบียน จิตใจเป็นอกุศลหลวงพ่อว่าถึงจะมาอยู่ใกล้ก็ไม่เกิดประโยชน์เป็นโทษอีกต่างหากอันนี้ไม่น่าจะมีนะลูกหลานนะ ผู้ใดมาใกล้หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อ แผ่นดินจุดนี้หลวงพ่อภาวนาไม่เคยขาดเลย เมตตากรุณามุทิตา ให้แก่พี่น้องลูกหลานทุกคนหลวงพ่อภาวนาให้ลูกหลานร่มเย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ ผู้ใดเข้ามา ก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีความ ประสบอายุวันนะสุขะภาละร่ำรวยโชคดีหลวงพ่อมีแต่แผ่เมตตาอยู่อย่างนั้นตลอดเพราะนั้นให้ลูกหลานเข้ามาสู่วัด ของหลวงพ่อดินแดนแห่งนี้ให้ตั้งตนเป็นคนดีนะลูกหลานนะ สิ่งไหนที่มันไม่ดีนะอย่าคิดอย่าทำอย่าพูดในเรื่องนั้น ถ้าว่าพวกเราทำไปแล้วมันจะเดือดร้อนตนเองนั่นแหละ ให้ประกอบคุณงามความดีนี่แหละ เพียงแค่นี้นะหลวงพ่อก็ดีใจแล้วนะ ถ้าไม่ได้มาก็ให้มีศีลห้านะถ้ามาแล้วผู้ที่มาก็ให้มีศีลห้าอีกเหมือนกันนะ เออ ถ้ามีศีลห้าทั้งผู้อยู่ทั้ง ผู้มาและผู้ไม่มานะ เออวันเกิดของหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อจะปลื้มในจิตในใจลึกๆทีเดียวเลย พอหลวงพ่อมีแต่บอกกล่าวลูกหลานให้เป็นคนดี ให้เป็นคนดีให้มีคุณมีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดีลูกหลานเนอะ บ้านเมืองจะร่มเย็นเป็นสุขตัวเองนั่นแหละเป็นสุขเป็นอันดับแรก ถ้าตัวเองทำดีแล้ว นั่นแหละ ผู้เกี่ยวข้องก็สบายอกสบายใจไปด้วย แต่ถ้าตัวเองทำไม่ดีนะ ตัวเองก็เดือดร้อนผู้อยู่ใกล้ๆก็เดือดร้อน ญาติโกโหติกาก็เดือดร้อนประเทศชาติก็เดือดร้อนไปหมดเพราะอะไรเพราะ ออกไปจากพวกเราทั้งหมดเพราะนั้นในพวกเราเป็นคนดีนับหนึ่ง นับหนึ่งจากข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะเป็นคนดี พอนับหนึ่งแล้วคนที่สองก็ดีคนที่สามก็ดี ต่อไปก็ดีไปเรื่อยๆแหละทีนี้นะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้เนอะ ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารสุยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวาชันตุสาภาโร โค วินาศตุมา ตวันตารายโย สุขีทีขายุโก ภาวะอภิวันทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลารัตนตยานุภาเว นรัตนตยเตสสะ โดคาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปีวินัสสันตุอาเสสโต ตายาสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิ ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สัตตาวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเดวตา นุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภาวันตุเต